มาร่างแบบ เจ้า Four Rider นะครับ Dino Rider แน่ เริ่มด้วยการร่างแบบด้วยดินสอลงบนกระดาษ เช่นเคยนะครับ เราก็ วาง character ให้เจ้า ฟูของเรานี่ เด็กขี้ดื้อหน่อยเนาะแกก็ ในมือแกก็จะมี โกโก้อยู่ โกโก้เย็นแก้วหนึ่งนะครับ แล้วก็ แก้ผ้าซะงั้นเพราะว่าไปอาบแดดมา ก็เลยต้องถอดเสื้อผ้าหน่อยจริงๆก็ไม่ได้ถอดหรอก ใส่อยู่แต่แบบว่า พอ ผ้ามันเปียกก็เลยต้องมีเสื้อผ้าใส่ก็เลยต้องไปนั่นผมว่านั่งในกระดาษเสร็จก็ มาทำในProcreate นะครับใน iPad อีกทีนึง ก็ร่างกันไป มีไดโนเสาร์แบบ คิวบิต <laughs> น่ารักน่ารัก เจ้าฟูมาละปุ๊บปุ๊บเนี่ยมันอาบแดดจนตัวดำแล้วนะ มันจะเป็นแบบเป็นปล้องสองสีเลย ในร่มก็จะตัวขาวหน่อยโดนแดดก็จะตัวออกแดงๆหน่อย ใส่รองเท้าสีเหลืองเลย <laughs> อันนี้ผมก็จะเอาไป match ไปประกอบอีกทีใน Illustrator นะครับ ก็ลองเปลี่ยนไดโนเสาร์ดูหลายๆแบบ ก็ได้ว่า ไปใช้ให้มันเป็นภาพซ้อนอย่างเงี้ยโดยข้างหลังเป็น background ของภูผาม่านนะครับ ก็ได้มันเป็นเสื้อแบบนี้ by Summer Camp ไดโนเสาร์ Living in ขอนแก่นนะครับ เจอกัน เปิดให้จองแล้ววันนี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตาม